โรงเรียนบ้านไก่ป่า ตั้งอยู่เลขที่ 140 หมู่ที่ 6 บ้านไก่ป่า ตำบลหนองพอก อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 ข้อมูลพื้นฐาน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียน 17 คน ประกอบด้วย ระดับชั้นอนุบาล 3 คน ประถมศึกษาปีที่ 1 4 คน ประถมศึกษาปีที่ 2 2 คน ประถมศึกษาปีที่ 3 1 คน ประถมศึกษาปีที่ 4 ไม่มีนักเรียน ประถมศึกษาปีที่ 5 4 คน และระดับประถมศึกษาปีที่ 6 3 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้น 6 คน การจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย มีการส่งเสริมและมุ่งเน้นให้นักเรียนมีความพร้อมทั้ง 4 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เพื่อให้เด็กมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น โดยใช้แผนจัดประสบการณ์ ควบคู่ไปกับการใช้นวัตกรรม DLTV รวมไปถึงการจัดกิจกรรม ตามแนวทางบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย การยกระดับผลการประเมินความสามารถในการอ่าน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 1. วิเคราะห์สภาพปัญหาจากคะแนนทดสอบ RT ปีการศึกษาที่ผ่านมา 2. ครูผู้สอนปรับเปลี่ยนเทคนิค มุ่งเน้นรูปแบบ Active Learning 3. จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมให้นักเรียนที่มีปัญหา 4. ติวเข้มพิชิต RT สัปดาห์สุดท้ายก่อนสอบ 5. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาสื่อ และใช้เทคโนโลยีช่วยสอน 6. ประเมินผล สะท้อนผล PLC กับครูเป็นระยะ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ความสามารถพื้นฐานของผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 1. วิเคราะห์สภาพปัญหาจากคะแนนทดสอบ NT ปีการศึกษาที่ผ่านมา 2. ครูผู้สอนปรับเปลี่ยนเทคนิค มุ่งเน้นรูปแบบ Active Learning 3. จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมให้นักเรียนที่มีปัญหา 4. ติวเข้มพิชิต NT สัปดาห์สุดท้ายก่อนสอบ 5. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาสื่อ และใช้เทคโนโลยีช่วยสอน 6. ประเมินผล สะท้อนผล PLC กับครูเป็นระยะ การยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 1. วิเคราะห์ผลการทดสอบ O-NET ปีการศึกษาที่ผ่านมา 2. ศึกษาและวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดจาก Test Blueprint 3. สร้างเครื่องมือเพื่อทดสอบความรู้หลังเรียนตามแนว Test Blueprint 4. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยเทคนิคกลุ่มผลสัมฤทธิ์ 5. ติวเข้มพิชิต O-NET ในระดับโรงเรียนและเครือข่าย 6. ทดสอบนักเรียนด้วยข้อสอบ Pre-O-NET 7. ประเมินผล สะท้อนผล PLC กับครูเป็นระยะ แนวทางที่ได้นำเสนอไปทั้งหมดนี้ เป็นกระบวนการที่โรงเรียนได้ร่วมกันวางแผนการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทั้งในระดับโรงเรียนและเครือข่าย สอดคล้องนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ต้องการส่งเสริมและสนับสนุนสถานศึกษา ให้นำผลการทดสอบทางการศึกษา ไปใช้ในการวางแผน การพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา สุดท้ายนี้ โรงเรียนบ้านไก่ป่า ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศ กำกับ ติดตาม การยกระดับคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต1ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้บริหาร คณะครู ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่สนับสนุนและเป็นแรงขับเคลื่อน ให้โรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพนักเรียน ให้มีมาตรฐานตามเป้าหมายต่อไป
โรงเรียนบ้านไก่ป่า ขอบคุณครับ บ๊ายบาย